ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับเราอยู่กับช่อง BornExam กันอีกแล้ว แล้ววันนี้คือ หนึ่ง วันก่อนสอบท้องถิ่นปี หกแปด ครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันครับ อ่ะโอเคนะครับทุกคนตอนนี้นะครับผมเองก็อยู่ในที่พักแล้วนะก็คือวันนี้เดินทางนะครับจากนครสวรรค์เนาะเดินทางมาที่จังหวัดตากนะครับก็ซึ่งมาถึงประมาณช่วงบ่ายโมงกว่าๆแล้วนะครับก็มาเช็คอินเนาะมาดูห้องพักก่อนนะครับซึ่งก็ค่อนข้างโอเคนะก็มีห้องน้ำก็ค่อนข้างสะอาดอยู่นะฮะแอร์เออนะครับมีให้แล้วก็มี Wi-Fi ให้ใช้นะครับอืมส่วนที่นอนก็ โอเคอยู่นะครับนี่ก็คือห้องบรรยากาศประมาณนี้นะแต่ผมจะ insert เอ่อวิดีโอให้ดูกันแล้วกันเนาะโอเคก็ในส่วนเรื่องของการห้องพักเนี่ยเราก็อยู่กันที่เอ่อหน้าโรงเรียนนะครับก็คือผมมาสอบที่โรงเรียนตากพิทยาคมนะฮะปีนี้ก็เดินทางมาตอนแรกนึกว่าจะหนาวแต่ว่าวันนี้โชคดีนะมันไม่หนาวเท่าไหร่นะครับก็ค่อนข้างร้อนแล้วด้วยนะสัปดาห์นี้นะฮะ ก็โอเควันนี้หลังจากที่เราเก็บของที่ห้องพักเสร็จนะครับผมเองก็ได้ลงไปสำรวจก็คือเข้าไปที่โรงเรียนนะครับเดินเข้าไปนะครับข้ามถนน หน้าโรงเรียนไปนะครับไปถามคนที่เขาอยู่ข้างในว่าตึกอาคารไหนนะครับของผมตึกอาคารสิบนะครับนะก็เปิดแผนที่ให้เขาดูเนาะที่เราเซฟมาจาก เว็บของท้องถิ่นนะครับก็มาดูว่าแผนผังอ่ะเราอยู่ตึกไหนน้องเขาก็ชี้ไปนะครับตึกสิบอยู่ข้างในสุดเลยนะครับก็เดินเข้าไปนะฮะไปสำรวจเนี่ยคือเรามาดูว่าอาคารที่เราจะทำการสอบเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับแล้วก็พอดีไปเห็นที่เขาแปะประกาศพอดีผมก็เลยถ่ายรูปเก็บเอามาด้วยนะก็คือแปะประกาศเกี่ยวกับรายชื่อผู้มีสิทธิ์สอบในสนามนี้นะครับก็ไปเดินดูอ่ะโอเคชื่นใจมีชื่อตัวเองนะครับก็ เดินกันต่อไปนะครับไปจนถึงอาคารเรียนนะครับก็ไปสำรวจในส่วนของห้องน้ำนะครับที่สำคัญนะโรงอาหารนะครับว่าอยู่ตรงไหนตอนนี้รู้แล้วแต่ผมก็เลยไปเดินไปถามอีกว่าเออพรุ่งนี้จะขายของขายกับข้าวไหมเขาบอกว่าไม่แน่ใจเพราะว่าเขามาแค่ปิดประกาศนะครับบอร์ดนะครับรายชื่อต่างๆแค่นั้นเองส่วนคณะกรรมการนะครับเขาจะมาอีกทีนึงก็คือจะมาแบบว่ามาดูตรวจสอบความเรียบร้อยต่างๆก็สอบถามเบื้องต้นคือไม่ได้อนุญาตให้นำรถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์นะครับของผู้เข้าสอบนะหรือว่าใครก็ตามเนี่ยเข้าในเขตรั้วโรงเรียนเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ควรจะหาที่จอดนะครับมากันเช้าๆนะครับอย่างน้อยเจ็ดโมงมาถึงหน้าโรงเรียนอะไรประมาณนี้นะเพื่อที่จะเดินเข้าไปอีกประมาณสักชั่วโมงหนึ่งอ่ะแปดโมงอ่ะอยู่ใต้ตึกก่อนนะครับเพราะว่าเห็นบอกแปดโมงหน่อยๆเขาจะทยอยขึ้นและแล้วก็แปดโมงครึ่งอาจจะเข้าห้องสอบเก้าโมงก็คือเริ่มทำข้อสอบเนาะส่วนใครที่มาสายนะครับก็คือ ไม่เกินสิบห้านาทีนะครับอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมไปก็คือดินสอ สอง บี นะครับแล้วก็ยางลบนะฮะแล้วก็บัตรประจำตัวประชาชนนะครับบัตรประจำตัวสอบนะครับก็เตรียมไปพร้อมส่วนผมเนี่ยจะเอากระเป๋าเป้ไปนะครับจะใส่ข้าวใส่น้ำนะครับอาจจะขนมอะไรเงี้ยที่เราจะเอาไว้กินในช่วงของตอนพักเที่ยงนะครับเพราะว่าเราสอบกันอีกทีเนี่ยก็คือ ตอนบ่ายโมงเนาะเพราะว่าช่วงเช้าเนี่ยมีเวลาสองชั่วโมงคือเก้าโมงถึงอ่าสิบเอ็ดโมงเช้าใช่ไหมแล้วพอหลังจากนั้นบ่ายโมงนะครับถึงบ่ายสามโมงครึ่งนะครับก็จะปล่อยนะครับแต่ว่า ช่วงระหว่างวันเนี่ยผมขี้เกียจเสียเวลาไปโรงอาหารก็เลยคิดว่าเอากับข้าวหรือว่าขนมน้ำเนี่ยเตรียมไว้เนี่ยเอามากินระหว่างตอนเอ่อทบทวนตอนกลางวันไปด้วยนี่คือแผนที่เตรียมเอาไว้นะฮะเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมุติมันโรงอาหารเขาแบบอาจจะมีไม่เพียงพอหรือว่าคนเยอะต้องไปต่อคิวอะไรเงี้ยมันค่อนข้างเสียเวลาเนาะก็คืออยากให้เพื่อนๆทุกคนนะครับที่มาถึงแล้วนะ อย่างน้อยตอนเช้าไปสำรวจก่อนว่าห้องน้ำอยู่ตรงไหนโรงอาหารอยู่ตรงไหนนะครับหรือถ้าไม่มีก็ให้เตรียมเข้าไปตั้งแต่เข้าโรงเรียนเลยก็แล้วกันนะครับเนาะวันนี้ก็คิดว่าเดี๋ยวคืนนี้คงจะต้องนอนพักก่อนนะเพราะว่ามาตั้งแต่ช่วงบ่ายเนี่ยยังไม่ได้พักผ่อนนะเดี๋ยวช่วงเย็นเนี่ยออกไปหาอะไรกินแล้วก็กลับมานอนพักเนาะเพื่ออาจจะมีเวลาเนี่ยอาจจะเตรียมอ่านภาคกนะครับในส่วนของภาษาอังกฤษนิดนึงแล้วก็คณิตกฎหมายเพิ่มเติมอีกสักหน่อยนะครับเพราะว่าช่วงตอนบ่ายตอนเที่ยงเนี่ยอ่านภาคขอได้อยู่นะครับก็จะประมาณนี้นะก็เอาเป็นว่าวันนี้นะครับใครที่มาถึงแล้วก็ขอให้เตรียมตัวพักผ่อน ให้เพียงพอนะพรุ่งนี้ไปลุยกันต่อนะครับนี่คือการสอบนะครับของปีหกแปดนะครับผมเองก็ขออวยพรนะครับให้ทุกคนนะฮะประสบความสำเร็จนะฮะสอบติดมีรายชื่อด้วยกันทุกคนกันแล้วกันนะสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะอวยพรล่วงหน้าเลยนะครับ โอเคแล้วพบกันใหม่ในวันหน้าแล้วกันนะหลังจาก วันสอบเนาะก็คือพรุ่งนี้กลับดึกหน่อยอาจจะไม่มีเวลามามามาถ่ายคลิปไปดูเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวอีกสักคืนหนึ่งก็แล้วกันนะเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูว่า วันพรุ่งนี้เป็นยังไงก็แล้วกันครับโอเคไว้พบกันใหม่แต่วันนี้สวัสดีครับ